หายหายหายพบกันใน part ที่ 2 กับ LOL wild rift ครับ วันนี้ก็ ลองเล่นป่าดูบ้าง ตำแหน่งที่ไม่ถนัดเลยครับ ไม่ว่าจะเกมไหนครับ ที่เป็น MOBA เล่นป่าไม่ถนัดแต่จะลองพาไปสำรวจป่าดูบ้างครับ ถึงเน่าก็จะลงครับ <laughs> เกมนี้ก็เข้าป่าก็ต้องมี smite ครับนี่ครับรูปมือ เอาละครับเราเล่นตัวไหนดีนี่แหละมันเปิดได้มีกี่ตัวเองเพิ่งจะเล่นไม่กี่ครั้งเองนะครับ มาสเตอร์ยี
My blade is yours.
มาสเตอร์ยีไม่รู้เล่นยังไงเล่นไม่เป็นด้วยเออนั่นแหละ ตามนั้นเพื่อนก็สวยแล้วกันนะจิงแบกด้วยแล้วกันยาสูแบกด้วยโอเคครับ ไปดูในตัวเกมดีกว่าเสียเวลามากมายเอาละครับทีมเราก็มีมาสเตอร์ยีจิงส์ยาสูโอเรียนา
You are on the mirrored side of the map.
อ้าว
The lanes are swapped.
ขานไม่ทันเลยครับเอาละครับโอ้โห
Welcome to Wild Rift.
ด่านกลับด้าน ครับ มันทำให้มุมมองกลับด้านแต่มุมมองเปลี่ยน buff อยู่ตรงไหนมั่งไม่รู้อันนี้เป็นดูโอ
In me, woods
เราต้องไปช่วยจิงครับเราต้องเลี้ยงจิงให้เกิด
Minions have spawned.
เอาละครับยาสูปล่อยมันเขาบอกมันเป็นมะเร็ง <laughs> มะเร็งของเกมนี้นี่ครับ buff ตัวแรกยังไม่เกิดครับ buff จะเกิดในวินาทีที่เท่าไหร่วะ <laughs> น่าจะ
Master
ประมาณวินาทีที่ 20 ครับ
is an eternal student.
หรือเปล่า20 21ด้วยแหละ
Defend yourself.
โอ้ตีโคตรเบาเลย ไม่มีของป่า แต่มี smite ครับ440 สามารถกดได้ เอาละครับโอ้ มันก็จะน่าเบื่อนิดนึงครับเล่นป่า แล้วก็เกมนี้ครับป่าก็ไม่ได้เก่งเหมือนกับ RoV ด้วยเอาเนี่ยกดรับ smite ลดเยอะเหมือนกันก็ช่วยให้ฟาร์มได้ไวขึ้นครับ โอเคอยู่แหละ นะ skill มันทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้
Anger gives motivation without purpose.
<laughs> นะครับเราก็รีวิวการเล่นป่าแล้วกันนะ มันก็ไม่ได้อะไรมากมายโอ้โหกองมาเริ่มเลย
Attack this champion.
บิสแครง
First blood.
โอ้โหยาโซเราได้ first blood
Enemy slain.
แต่ก็ตายด้วย
Ally slain. Top turret is under
เอาละ ครับ
Do not let your pride blind you.
attack.
โอ้วิ่งช้ามากเลยไม่มีรองเท้ามาสเตอร์ยี เอาละมีวาด อยู่กลางทางใครมาปักไว้วะโอ้กระโดดดึง
Defend yourself.
โคตรเท่อะ อันนี้ก็เป็นกองเล็กครับ สามารถใช้ smite ได้
On my way.
On my way เพื่อน skill แม่งทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้ <laughs> ก็ต้องขออภัยครับอาจจะไกลบ้างครับแต่เราพามาโชว์นะดูป่าเฉยๆครับ
Anger gives motivation without purpose.
การ วางตำแหน่งของ
Top turret is under attack.
buff ก็จะแตกต่างกันหน่อยครับนี่ครับ buff ฟ้า เหมือนกันจึ๊บ มาสยีท่าแรกน่าจะเป็นสิงนะ เอาละครับ รอ smite cooldown กันครับ ของก็ออกปกติเลยไม่มีของป่าเหมือนกับ
Defend yourself.
RoV กด smite เปิบโอเคเอาครับไป gank แล้วครับ
Master is an eternal student.
สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็ไม่ใช่ main ป่าครับ เป็น main fighter เนาะ fighter carry เอาแล้วครับ เจอมาสเตอร์ยีที่ยืนเลนครับ เข้าไปสิงครับ แล้วตีครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ จิงยิงไม่ทัน carry ยังอยู่หลังครับ โอ้โอ้ยครับ โดน stun
Ally slain.
โดน stun ครับ โดน stun โอ้ย เข้า ป้อม
Bottom turret is under attack.
โอ้ยแทงป้อม แทงป้อม โอ้ยเจ็บไปดีกว่า <laughs> ไม่สำเร็จครับ แก๊งพลาดครับ เรียบร้อย เดินกลางได้ไหมกลางก็เป็น support ตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
Anger gives motivation without purpose.
แต่ก็ กลับไปซื้อของก่อนครับ อะไรเนี่ย เต่ากระดอง
On my way.
เอาละครับ
Engage. Retreat.
Ever await victory.
เอาละครับ โอ้โหเวลเท่ากับ
Bottom turret is under attack.
คนยืนเลน เลย แต่ว่าเราได้ป้อมครับ
Turret
โอเค เลี้ยงจิงเข้าไปครับ
destroyed.
เรามี carry ครับ จิงส์ เป็นความหวังของทีม
Observe.
Attack the dragon.
นี่ครับ Abyssal Dragon ใช่ป่ะ เออ นี่ Abyssal แต่เป็น Dragon เฉยๆ ไม่มี Abyssal
This will yield
จึกจึกโอเค
high lesson.
โอ้ยเลือดแม่งเยอะจังวะ เลือดแม่งโคตรเยอะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ตียากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่หมูเลย
Bottom turret is under attack.
โอ้ ถ้าเวลไม่ถึง จริงยาครับนี่กด
Your team has slain the dragon.
smite สังหารได้แล้วครับ
Pride blinds you.
มันไม่มีของป่ามัน
Bottom turret is under attack.
เลยจะลำบากกว่าหน่อย แล้วก็ต้องกลับไปซื้อของบ่อยๆด้วย มันก็จะฟาร์มยากกว่าครับ
Enemy slain.
มันไม่สะดวกสบายเหมือนกับ ROV นะ เอาละครับอัตรา critical
Watch and learn.
ก็เล่นเหมือนกับเป็นโลมิงเลยครับ เหมือนโลมิง ในตัว
Mind and body.
เอาแล้วครับฝั่งนู้นป่าออกมาแล้วเหมือนกันครับ โอ้ป้อมจะแตกเพื่อนฮัลโหล ยาโซดันป้อมไปแล้วครับ นี่เปิดดูวาดครับ support เปิดดูวาดจื้อสแกนนี่
Do not let your pride blind you.
ตุ๊ดๆนี่เจอแล้ว ตี นั่นแหละ โอเคไปกันป้อมก่อนเต่า
Top turret is under attack.
เต่าน้อยเต่าน้อยกลอยใจกันป้อมมันก็ได้เพื่อน กันป้อมมันก็ได้ ตายยับเลยครับ ดูคิวก็รู้ว่าเล่นไม่ได้เลยครับ โอ้โหเล่นยากมาก สิงแมงสิงแมงโอ้ตายอีกแล้ว ตายแน่เลยอู้โอ้มันสิงล่างได้ เอื้อโอ้โหเจ็บโอ้โหเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้โหโดนดึง
You have been slain.
อย่างไก่
Ally slain.
อย่างไก่อะจะชนะไหมเนี่ยยาสุโอะล้วงหลังครับ จิงโดนครับ จิงโดน โอ้โห จิงจิงจิง flicker หนีไปจิงเอือ
Ally slain.
ยาสุโอะของเรายังดันป้อมอยู่ครับ
Shut down.
แยกดันเฉย ไม่เป็นไรซีเรียส
Ally slain.
มันไม่ใช่ rank มันเล่นธรรมดาแบบนี้แหละ <laughs> แต่เราแจกชิบหายเลย โอ้เล่นยากมาก อะ
Middle turret is under attack.
ป่าแม่งยากคนละอารมณ์กันเลยปกติป่าต้องนำมะเนี่ย
Turret lost.
มีการ ด่าบิสแข้ง
Middle turret is under attack.
ด่า
Enemy turret destroyed.
แข้งด่ายาซูโอเลยไม่ยอมมารวม แกล้งแม่ แต่ความผิด
Middle turret is under attack.
เราเนี่ยเราแจกเยอะแม่งเล่นยากจัดเลย
The path.
ความผิดผมครับพี่
Turret lost.
ผมขอโทษครับ support ผมเล่นไม่ดีเอง แต่จริงน่าจะเกิดนะ
Did you miss it?
น่าจะแบกได้อยู่ เราแบกไม่ได้หรอกต้องให้ carry แบก
Defend yourself.
เอาแล้วครับเราไปเปิด แทงรอครับ Dark Slayer ป่ะ <laughs> ไม่ใช่ Dark อะไรกันไม่รู้มันชื่ออะไรวะ
Engage.
โอ้โห คือ ตีโคตรแรงอะ <laughs> โอ้ยตีอย่างแรงจริงไหม จริงไหม
Retreat.
จริงไหมจริงไหมจริงไหมตี
Engage.
จริงไหมตีดิ เอื้อเอื้อเอื้อโอ้ยตีไม่เข้า ตีไม่เข้าโอ้โหแม่งดูดเลือดด้วยโอ้โหไอ้หนอนดินโอ้โหจะตายเฮ้ยมันมาเร็วระวัง งานหยาบอะตีไม่เข้าเลยอะ โคตรแรง ตีอย่างแรงโอ้ยจริงแม่งยิงจะตายแล้วน่ะ แทงมาแทงหน่อย ฉิบหายยาสุโอมา งานหยาบว้าวว้าวว้าวตายโอ้โห
Been slain.
กลับเถอะเพื่อนกลับเถอะโดนแย่งแล้ว
Ally slain. The enemy team has stolen Baron Nashor.
นาชอ นาชอ
Danger.
ทีมถึงกับกดยอมแพ้แต่ว่าครับจิงกลับมาได้ครับ ตัดมาอีกที เพราะว่าจิงมันโหดแล้วเราเลี้ยงจิงจนเกิดแล้วคราวนี้จิงโคตรโหดยิงดูจิงยิง จิงโคตรโหดดูโอ้โหป้อมโอ้โหครับโอเคครับแม่จบชนะเฉย <laughs> ให้เพื่อนแบกเราแจกชิบหายโอเคครับยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ก็ลาไปก่อนพามาดูป่าเนาะ